มีคู่รักคู่หนึ่งกำลังทานอาหารอย่างมีความสุข ขณะนั้นมีขอทานเดินเข้ามา คุณครับผมขออาหารหน่อยเถอะ ผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ภรรยาพยายามจะยกจานของตัวเองให้ แต่สามีห้ามอยากได้อาหารหรอครับท่าน เห็นรถคันนั้นไหม รถของฉันเองไปล้างรถฉันให้สะอาด ผ้าและถังน้ำวางตรงนั้น ขอทานก็ล้างรถอย่างตั้งใจที่รักแบบนี้มันโหดร้ายไปไหม เขายังไม่ได้กินอะไรเลยนะ สามีเพียงแค่ยิ้มโดยไม่พูดอะไร จนเมื่อทั้งคู่เดินออกจากร้าน สามีเดินไปคุยกับขอทาน ทำได้ดีมาก แล้วพูดว่าฉันเป็นเจ้าของร้านนี้เองนะ ถ้าขยันทำงาน ชีวิตก็จะดีขึ้นได้เสมอเขายื่นเงินจำนวนมากให้ ถือว่าวันนี้ฉันลงทุนในธุรกิจของนายในอนาคตเอาไปซื้อน้ำยาล้างรถหาเงินทุกวันนะ ห้า ปีผ่านไปร้านประสบปัญหาขาดทุนหนัก ผมขอนะอย่าเพิ่งยึดร้านผมเดี๋ยวผมจะหาเงินมาจ่ายให้ได้ ไม่ได้ค่ะ คุณไม่จ่ายแบงค์มาเกือบปีวันนี้จำเป็นต้องยึดค่ะ จากนั้นก็มีเศรษฐีเจ้าของร้านอาหารชื่อดังเดินเข้ามา เดี๋ยวผมจ่ายแทนครับ คุณคือใครครับ ผมก็คือชายคนนั้นที่คุณเคยให้เงินผมทำให้ผมมีชีวิตใหม่ จากนี้ผมจะช่วยคุณเอง ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเล่าทุกเรื่องด้วยนะคะ